แต่งงาน ของนุกูล ชมกันต่อไปครับจากพวกเราทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักกราบขอบคุณเขาเจ้าภาพที่ใจดีน้องพี่ชาวจังหวัดปทุมธานีคืนนี้นั่งชมไปเรื่อยครับรับรองว่าพี่น้องจะไม่ผิดหวังกับพวกเราทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักครับชมไปเรื่อยๆขอบคุณครับ
ค่ะ
เหมาะสมกันมาก
ค่ะคุณพ่อ
ระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ค่ะ คุณพ่อคะไอ้เรื่องที่คุยกันไว้ไม่ได้ลืมนะ
ครับ
เซ็นให้แล้ว
เสร็จได้แล้ว
เซ็นให้แล้วอยู่ที่ห้องคุณพ่อแล้วค่ะ
โอ
เอาไปวางไว้ให้เลยกลัวคุณพ่อจะนั่งถือใบ
้ ขอบคุณมากครับ
งานแล้วเดี๋ยวจะลำบากอะค่ะ
โอ้ครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่สุดคุณหนูทั้งสองคนน่ะ เตรียมต้อนรับแขกได้เลยเขาจะมารดน้ำสังระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
คุณแม่ครับ คุณแม่เชิญใครมานักหนาเนี่ยเกือบอายเขา
จะอายทำไมล่ะงานแต่งแม่ทั้งทีก็ต้องบอกแขกเหลือให้มันพรั่งพร้อมก็จะได้รู้ว่าแม่มีผัว
พี่ตะโก
เมื่อเห็นภาพบาดตา
นี่มันก็ได้เลิกได้ยามแล้วมันก็รีบแต่งมันจะไม่รีบแต่ง
หัวตัวเองจะแต่งงานอยู่ตรงหน้า ใครเล่าจะทนได้
คุณหนูดูแขกสิครับมีแขกมา
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ เขาจึงเอ่ยขึ้นมาว่า
หัวใจ ที่มุ่งเกิดฟุ้งซ่าน มาถึงที่ลานพิธี
เบียดอะไรนักหนาเนี่ย
อันความรัก ครั้งนี้ ไม่อยากให้มี ปัญหา ต้องก้มหน้า น้ำตานอง แล้วหัน ไปมองคนรัก หัวใจ สะดุดหยุดชะงัก เรียวแรงก็ชัก อ่อนล้า หัวใจ ที่เจ็บเก็บกด ไหล มา เป็นหยด น้ำตา โอ้ โอ้
ใครกันเนี่ย
เมื่อสิ้นสุรเสียงของเขา
ฮะ
ถึงกับเป็นลมลุกครับ
แก้วตา ทำไมยังไงเนี่ยฮะ
อนิจจา
ไปอยู่ในครัว
น่าสงสาร
มาร้องอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
จะเป็นไงต่อไป
คุณพ่อ
ฉันขอโทษ
ติดตามชม
คุณพ่อคะ
ครับคุณนาย
คุณพ่อ ใครคะเนี่ย
คนใช้ครับ
คนใช้
ครับ
คุณพ่อดูแลงานยังไงปล่อยให้คนใช้มาลงกลางงานอย่างนี้ฉันเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วคะคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะไล่ไป
ไม่ต้อง
เข้าครัว
ค่ะคุณพ่อไม่ต้องพอละคุณพ่อทำอะไรมันเหมือนไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยนี่ฉันจัดการเองค่ะ แกชื่ออะไรเนี่ย
ฉันชื่อว่าแก้วตาจ้ะ
ชื่อว่าแก้ว แล้วแกเนี่ยทำไมถึงไม่ระมัดระวังตัวเลยงานฉันออกใหญ่โตแขกเหลือก็มากมายแล้วแกมา กลางงานฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฮะอีแก้ว
คือว่าคุณนาย แก้วตาทำงานบ้านตั้งแต่เช้า บวกกับ ช่วงนี้แก้วตาไม่ค่อยสบาย เมื่อสักครู่นี้แก้วตาก็เลยหน้ามืดเป็นลมแต่ว่าตอนนี้แก้วตาหายแล้วแก้วตาขอเข้าครัวได้ไหมจ๊ะ
หยุดเลยอีแก้ว แกกำลังจะมาทำลายงานแต่งฉัน ถึงเวลาแกบอกให้ขอโทษแกหน้ามืดแกตาลายแล้วแขกเหลือที่เขาลุมดูอยู่นี่ล่ะยังไงแกรับผิดชอบอะไรได้บ้างฮะอีแก้ว
ฉันขอโทษนะจ๊ะ
แล้วผ้าก่อนแกจะมาบอกอะไรนักหนาเนี่ย
จ๋าลูก ครับคุณนาย
อีแก้วท้องค่ะ
อ๋อ ท้องกับพวกวินมอเตอร์ไซค์มั้ง
แล้ววินมอเตอร์ไซค์มันเป็นใครล่ะคะมันชื่ออะไรมันคือใครถ้าคุณพ่อรู้ถึงขั้นว่ามันท้องกับวินมอเตอร์ไซค์แล้วผัวมันเป็นใครล่ะคะ
จะไปสนใจมันเลยแต่งงานต่อเถอะครับไปเข้าครัวได้แล้ว
คุณพ่อ เดี๋ยว คุณพ่อ นี่ฉันเริ่มสงสัยเนี่ยไม่ใช่พฤติกรรมของอีแก้วแต่สงสัยพฤติกรรมของคุณพ่อคุณพ่อทำลุกลี้ลุกลนเสมือนกับว่าอีแก้วมีความสำคัญอะไรในบ้านหลังนี้ แกท้องกับใครอีแก้ว
คือว่า ฉันคงบอกคุณนายไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำไม ผัวแกเนี่ยมันเป็นยอดมนุษย์หรือยังไงแกถึงจะต้องปิดบังฉันไม่ให้ฉันรู้ว่าผัวแกคือใครฮะ
ฉันบอกคุณนายไม่ได้จริงๆจ้ะ
ปากแข็ง ปากแข็ง แกเป็นคนใช้ ฉันถามแกก็ต้องตอบสิ
คุณแม่ครับพอเถอะครับ
อะไร
งานคุณแม่ก็จะใหญ่โตเขาทำงานเหนื่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาแขกเหรื่อมากันมากมายแม่มาอายเขากันมากเหรอครับ
ปากเกิด แกนั่นแหละอยู่เฉยๆแม่กำลังจัดการอีแก้วอยู่ แก คนละชั้นกับมันไม่ต้องไปออกตัวแทนมัน อีแก้ว ฉันถามแกอีกคำหนึ่ง ใคร เป็นผัวแก ใครเป็นพ่อของลูกในท้องแกฮะอีแก้ว
คุณนายจะฆ่าฉันให้ตาย ฉันก็บอกคุณนายไม่ได้หรอกจ้ะ
ปากแข็งมากเหรอฮะปากแข็งมากเลยแก้ว เวลาฉันถาม หน้าที่ของแกคือต้องตอบคำถามฉัน ไม่ใช่มาปฏิเสธฉันอย่างนี้ บอกไม่ได้ใช่ไหม
บอกไม่ได้
แกบอกไม่ได้ว่าใครคือผัวของแกใครคือพ่อของเด็กในท้องไม่เป็นไรคนอย่างฉันกอแก้วอยากรู้อะไรต้องรู้ในเมื่อแกบอกไม่ได้ฉันก็จะผ่าท้องแกด้วย
หยุดทำไร เมื่อเสียงของนุกูลดังขึ้น
นุกูล
ทุกอย่างเงียบสงัดทุกเกียรติ
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะทำไม่ได้ครับเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณนุกูลคุณนุกูลไม่ต้องทำอะไรเลยคุณนุกูลอยู่เฉยๆ
แหม อยู่มานี่ ทำไมจะทำไม่ได้
ทำไม
รู้ไว้นะ แก้วตาเป็นเมียของฉัน เด็กในท้อง ก็เป็นลูกของฉันด้วย
สิ้นเสียงคุณนายถึงกับตกใจ หน้าเหี่ยวลงไปอีก 40%
มันเหี่ยวอยู่แล้ว คุณพ่อ
ว่าไงครับคุณนาย
เนี่ยแหมทำหน้าว่าไงครับคุณนายคุณพ่อไม่ได้มาเคลียร์
ต้องการอะไรครับ
อย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็เขาเป็นผัวเมียกันมานานแล้ว
คุณพ่อรู้
รู้ครับ
นี่คุณพ่อกำลังย้อมแมวขายดิฉันเหรอคะ คุณพ่อรู้ว่าลูกชายมีเมียแต่คุณพ่อไม่บอก เวลาที่ดิฉันถามบอกว่าลูกชายเป็นโสดทั้งแท่งแต่เวลานี้มีเมียโผล่มาไม่เป็นไรค่ะ
ต้องการอะไรครับ
งานแต่งเนี่ยฉันจัดขึ้นได้ฉันจะยกเลิกมันได้
ได้ครับ
แต่คุณพ่อจำไว้นะ
ครับ
บ้านหลังนี้ทรัพย์สินสมิงคาทั้งหมดในบ้านหลังนี้ฉันจะยึดให้หมด
ยึดไม่ได้ครับ
ทำไมชี้ไม่ได้
เพราะว่าเอาโฉนดกับที่ดินกลับมาแล้วครับ เอาคืนมาหมดแล้ว
คุณนาย ถ้าคุณนายไม่พอใจ ไม่แต่งก็ไม่แต่งฉันก็ไม่อยากจะแต่งนักหรอก
ไปลูกกลับบ้านเราลูกไป
เดี๋ยวนี่ค่ะคุณพ่อใจร้อนจังคุณพี่ค่ะใจเย็นค่ะคุณพ่อก็อย่าเพิ่งใจร้อนคุณพ่อใจเย็นๆคุณพ่อมีอะไรค่อยพูดค่อยจานะคะตอนนี้หนูก็เหมือนลูกสาวคุณพ่ออีกคนหนึ่งคุณพ่อจะมาโมโหอะไรกับหนูหนูพูดเล่นก็ไม่ได้หนูหยอกคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะคุณพ่อ
ครับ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 
คุณพี่ค่ะ
อะไร
คือ
พูดให้เข้าหูด้วย
ค่ะคุณพี่คะ คุณพี่มีเมียแล้วดิฉันก็อาจจะมองว่าคุณพี่ต้องการที่จะเรียนรู้ก่อนวันจริงที่เราจะแต่งงานกันดิฉันไม่ถือสาหรอกค่ะไอ้เรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปตอนนี้เรามาตั้งต้นกันใหม่เราจะมาใช้ชีวิตคู่ที่สวยงามโปรยด้วยดอกกุหลาบสีแดงด้วยกันนะคะคุณพี่คะโดยการให้ดิฉันเป็นเมียหลวง อีแก้วเป็นเมียน้อยโอเคตามนี้จบค่ะ
ไม่ได้
ทำไมคะ
เขาไม่รู้เรื่องไงครับคุณนาย แก้วตามาก่อน
ค่ะ
มีลูก กับฉันด้วย
ค่ะ
คุณนายจะต้องเป็นเมียน้อยเท่านั้น
อ้าว
อ้าว
ถ้าไม่ยอมรับก็ไม่ต้องแต่งไม่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ยอมรับ
โอ๊ยเดี๋ยว อยากมีบ้างไหมล่ะลูกกับฉันเนี่ยทำสิ มดลูกฉันยังไม่หลับ
ถ้าคืนมีลูกลูกคงพิการละมั้งคุณนาย
คุณพ่อ
สรุปแล้วคุณนายจะแต่งไหมครับ
มันเสียไปเยอะแล้วอะอะไรก็ไม่ได้ บ้านก็ไม่ได้เสียเงินแต่งงานไปก็ต้องมากมาย เอาเป็นว่า ยอมค่ะ
ยอมเป็นเมียน้อย
ยอมเป็นเมียน้อย
งั้นก็กระผมก็หมดหน้าที่แล้วขอให้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับระหว่าง หนึ่งชายสองหญิง
ค่ะคุณพ่อค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ย
แม่จ๋า
ครับลูก
ไม่เป็นไรนะแม่
ก็บอกว่าคุณพอถึงเวลาหนึ่งแม่ก็รู้ว่าไม่มีใครรักแม่จริงเท่ากับลูกหนูจะมาพูดให้กำลังใจแม่ เชิญนะลูก
แม่ยังมีเกิดเป็นเพื่อนนะ
ขอบคุณครับลูก
เกิดก็จะขออวยพรให้แม่นะครับแม่
ค่ะ
ขอให้แม่มีความสุขนะครับ
ค่ะลูก
คู่นี้ก็เหมาะสมกันดีนะครับแม่
มันก็เหมาะกันอยู่พี่โน่กับแม่เนี่ย
ใช่ก็ระหว่างผัว กับเมียแก่แม่
ไอ้ก้า
โชคดีแม่
กลับบ้านไปเลยมึง กิ่งอยู่อ่ะ กิ่งรักแม่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่แม่เชื่อใจกิ่งตรงเนี้ยกิ่งเป็นลูกที่แม่ตั้งอกตั้งใจทำกิ่งเหมือนแม่ทุกอย่างกิ่งพูดให้แม่สบายใจสักคำสิลูก
คุณแม่ขา
ขอลูก
เบาๆหน่อยนะคะ
แม่ก็จะเบาๆกับพี่โน่เขาบ้างแม่จะไม่รุนแรงอะไรหรอก
ตอแหลอะ
ไปแยกย้าย
ยังไม่แยกค่ะยังไม่ใช่เวลาแยก
อะไรอีกเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ย
คุณพี่อย่ามารำคาญอะไรดิฉันคุณพี่ฟังให้ดีนะคะ
อะไร
ตอนนี้คุณพี่ไม่ได้มีเมียคนเดียวแล้วคุณพี่เป็นผู้นำครอบครัวคุณพี่ก็จะต้องวางแผนงานในการดำเนินชีวิตครอบครัวให้มันเป็นสัดเป็นส่วนวันไหนอยู่กับเมียไหนวันไหนอยู่กับเมียไหนคนไหนต้องได้เท่าไหร่ยังไง เคลียร์กันตรงนี้ค่ะ
แบ่งสัดแบ่งส่วนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะคุณพี่
ได้
เมื่อมีเมียสองคนต้องแบ่งวันกันครับ เขาจะแบ่งวันยังไงติดตามชมกันต่อไปครับ
เจ้านุกูลต้องยืนกลุ่มเหมือนใครมาสุมใจเสีย
กลุ่มอะไรมีเมียต้องสองคน
ต้องมามีสองเมีย มนมอง มีเมียคูณสองใจเศร้า จะขอแบ่งสัตว์ แบ่งส่วน ให้เนื้อนวล หน่อยนะ ใช่ต่อตายให้แก้วตา กองแก้วด้วยนะ โน้มน้าว
ค่ะ
มา
จัดมาค่ะจัดมา
จันทร์อังคาร
จันทร์อังคาร
และวันพุธ
พุธ
พฤหัสและศุกร์หรรษา
พฤหัสศุกร์5 วัน
พี่จะไปอยู่กับแก้วตา กองแก้วช้าๆอับเฉา
เสาร์อาทิตย์